อีสานนัวสวัสดีจ้า มื้อนี้เฮ็ดยำกินค่ะพี่น้อง เป็นยำรวมมิตรค่ะ ยำทะเลรวมมิตร ของทะเลก็สิมีกุ้งกับหมึกค่ะ นอกนั้นก็สิเป็นหมูยอค่ะ หมูสับ วุ้นเส้น เห็ดหูหนูขาวค่ะ เป็นส่วนผสม ส่วนผักหอมที่ใส่ก็มีมะเขือเทศ หอมใหญ่ค่ะ แล้วก็ขึ้นฉ่าย จะใส่ต้นหอมนำก็ได้ค่ะพี่น้อง เฮ็ดแบบง่ายๆ กินกับพี่กับน้องหลายคนค่ะ เฮ็ดกะละมังใหญ่เลยจ้า นี่ค่ะก็เตรียมเครื่อง เตรียมเครื่องแล้วเฮ็ดน้ำยำก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก็ได้กินแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอาเครื่องมาลวกค่ะ ของดิบนี่ก็ลวกให้สุกทุกอย่างเลยค่ะ ส่วนผักหอมก็หั่นค่ะ บักเขือเทศหอมใหญ่เนี่ยค่ะหั่น ลวกของแล้วก็ไปเฮ็ดน้ำยำค่ะพี่น้อง เฮ็ดน้ำยำแล้วเอามาราดใส่คนๆก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็สิมีสูตรน้ำยำแบบง่ายๆเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดกินได้ค่ะ จะเฮ็ดปริมาณที่หลายหรือว่าน้อยก็เฮ็ดสูตรนี้ได้จ้ะ ก็สิออกรสแซ่บๆ เปรี้ยวหวานค่ะ ความหวานความเปรี้ยวก็ตามชอบค่ะ มักหวานบ่มักหวานก็ใส่ลดปริมาณเอาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้เครื่องปรุงรสน้ำยำเด้อค่ะพี่น้อง น้ำตาลนี่จะใส่สองอย่างเลยค่ะ น้ำตาลทรายแดงกับน้ำตาลปี๊บ จะใส่น้ำตาลทรายขาวก็ได้ค่ะ หรือว่าจะต้มเป็นน้ำเชื่อมก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้ก็อาจจะเฮ็ดแบบง่ายๆค่ะ เร่งด่วนก็เลยบ่ได้เฮ็ดน้ำเชื่อมเด้อค่ะพี่น้อง แบบนี้ก็แซ่บคือกันค่ะ ในกระปุกจะเป็นกระเทียมดองค่ะ น้ำกระเทียมดอง ก็ตำพริกกระเทียมแล้วก็เอาน้ำกระเทียมดองเทลงไปก่อนค่ะ จะใส่น้ำต้มสุกนำค่ะพี่น้องผสมลงไปค่ะ จากนั้นก็เอานี่ค่ะ เอา เอาน้ำตาลลงไปตามปริมาณกะเอาค่ะ เป็นน้ำตาลทรายแดงแล้วก็น้ำตาลปี๊บเด้อค่ะ ส่วนของหัว อันหัวกระเทียมดองอะค่ะก็ใส่นำเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ตำค่ะ เอามาหั่น หั่นบางๆค่ะ เวลาเราตักกินยำนี่ก็สิได้ยำหัวกระเทียมดองนำค่ะ ที่เราซอยใส่มันจะหอมๆค่ะ อันนี้เป็นน้ำบักนาวเด้อค่ะ บักนาวบีบ บีบไว้ค่ะ แล้วก็สิมีซอสพริกค่ะ ใส่ให้หอมให้เปรี้ยวมากขึ้นค่ะ แล้วก็มีน้ำปลาชูรสค่ะพี่น้อง เหยาะเกลือเล็กน้อยได้ค่ะ หรือว่าจะใส่แต่น้ำปลาอย่างเดียวก็ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นหัวกระเทียมดองค่ะ ที่เอามาหั่นเด้อจ้า นี่ค่ะ ปรุงเรียบร้อยก็ชิมรสเบิ่งค่ะ ตามความชอบ แต่ส่วนมากถ้ารสกลางๆก็สิเปรี้ยวหวานล่ะค่ะพี่น้อง เปรี้ยวหวานเผ็ด นี่ค่ะ น้ำกระเทียมดอง <laughs> บ่แม่นค่ะ น้ำยำค่ะพี่น้อง น้ำยำเสร็จแล้วก็เอาไปเทราด อั่น ส่วนผสมเลยค่ะ พวกวัตถุดิบที่เราลวกแล้วเนาะค่ะ ก็เทราดลงไปเอาผักใส่ค่ะ หอมใหญ่ มะเขือเทศ ขึ้นฉ่ายค่ะ จะใส่ต้นหอมนำก็ได้ค่ะ บ่ใส่ก็หอมคือเก่าพี่น้อง นี่ค่ะ กะละมังบักใหญ่เลยค่ะ แล้วก็เอาวุ้นเส้นลงทีหลังพี่น้อง อันนี้ลวกไว้มันแห้งแล้ว แต่พอคนมันก็เข้า น้ำมันก็สิเฮ็ดให้ นี่ค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ถูกน้ำแล้วมันก็ชุ่มชื้นคือเก่าค่ะ วุ้นเส้น ลวกไว้มันก็แห้งเนาะค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บค่ะ ยำทะเลรวมมิตรค่ะพี่น้อง เฮ็ดแบบกินกันหลายหลายคนนี่ค่ะแซ่บค่ะ กินนำกันหลายคน มาเด้อจ้า แซ่บแซ่บนำกันค่ะ สวัสดีจ้า